ครับ หรือช่องทางไลน์นะครับ QR code นะครับ ที่ขึ้นมาให้นี้นะครับ สามารถสแกน QR code นะครับ มาสั่งซื้อในไลน์หรือมาสอบถามเพิ่มเติมในไลน์ได้นะครับ ครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ วันนี้เป็นในส่วนของตัวมีดม้งนะครับ ไม้สาธรนะครับ รัดให้ด้วยหวายนะครับ สวยงามนะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ ถักเชือกนะครับ ไว้รัดเอวได้นะครับ พกพาสะดวกนะครับ เดี๋ยวชมภายนอกกันก่อนนะครับ สักครั้ง ครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับ ในส่วนของตัวมีดม้งของเรานะครับ วันนี้นะครับ เป็นเหล็กแหนบแท้นะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟนะครับ 2 รอบนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 2.1 นะครับ ตัวนี้นะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานหนักๆได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมีคลิปทดสอบกันด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ดูให้จบคลิปด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ ขอให้ดูห่างๆหน่อยนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ ใบมีดยาว 11 นิ้วนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวชมอีกสักครั้งนะครับ ก่อนจะไปทดสอบนะครับ ชัดๆนะครับ ครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปทดสอบกันเลยนะครับ ฟันที่ตานะครับ ฟันไม้ไผ่แห้งตายแล้วนะครับ ลื่นหน่อยนะครับ ฟันที่ตาเลยนะครับ สดใสเงางามเหมือนเดิมนะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ